คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านอาหารชิมราเมนแอนด์ไดเนอร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เรียกว่ากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ก็เราผ่านกันมาแบบ หก เดือนกันแล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเราจะสู้กันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ การทำนายของกิ่งฟ้านะคะ จะบอกทุกๆคลิปเสมอเลยนะคะ ว่าเป็นคำทำนายแบบกว้างหรือเรียกว่า general reading นะคะ ฉะนั้นไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คนมาดูหลากหลายนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ไลน์อย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ ไม่ใช่คำทำนายของกิ่งฟ้านะคะ ก็ถือว่าคุณดูมาเป็นขวัญกำลังใจได้รับพลังงานด้านบวก อาจจะได้ข้อคิดหรือว่าอาจจะได้แนวทางการแก้ไขอะไรบางอย่างเพื่ออยู่เหนือดวงนั่นเองนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูดวงในภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ Determination Belonging Nine of Wands Eight of Pentacles Queen of Swords Six of Wands Five of Pentacles King of Cups Two of Swords The Magician Five of Swords The Hierophant Judgment and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Ace of Wands เอ่อ ช่วงที่กิ่งฟ้าอัดคลิปอยู่นี้นะคะ คือกิ่งฟ้าอัดล่วงหน้าอยู่แล้วเนาะ เอ่อ กิ่งฟ้าโดนเหล็กแทงเข้าไปนะคะ มันจังหวะมันจะโดนพอดีนะคะ อ่า เลยเย็บไปสามเข็ม ฉะนั้นมันอาจจะมีแบบ คือกิ่งฟ้าโดนตรงข้อพอดีจึงงอไม่ได้นะคะ มันอาจจะแบบเหมือนแบบกิ่งฟ้ากำลังชี้แฟนช่องอยู่ ไม่ได้ตั้งใจนะเด้อ <laughs> มันงอบ่ได้เด้อโอเคนะ <laughs> รู้เรื่องกันนะคะเดี๋ยวจะรีบหายให้ไวที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเจ็บค่ะนะคะอาจจะมีแบบหยิบไพ่ไม่ถนัดไพ่ร่วงบ้างต้องขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะโอเคเรามาเริ่มทำนายกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะอันดับแรกกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันอยู่ภายในใจที่มันอาจจะรู้สึกกดดันหรือว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดได้แบบเห็นผลอะหรือว่ามีความเพียรพยายามมีความทะเยอทะยานอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะคะแต่บางทีคนเราเวลาทำงานหรือตั้งใจทำอะไรบางอย่างหรือขมักเขม้นทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีความเครียดอยู่บ้างไม่ต้องห่วงนะคะเป็นเรื่องที่ใครๆก็เจอได้แต่ขอให้คุณผ่อนคลายหลังจากการทำงานเสร็จบ้างหรือว่าอาจจะแปลว่าไปหางานอดิเรกบางคนอาจจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะอ่าหรือว่าบางทีอาจจะไปหา safe zone ของตัวเองนะคะบางคนชอบอ่านหนังสืออยู่กับธรรมชาติและอื่นๆนะคะทำงานฝีมือนู่นนี่นั่นก็ได้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองพยายามหา positive vibe นะคะหรือว่าพลังงานด้านบวกให้กับตัวเองนะคะคุณต้องต้องแบบรู้ว่าจริงๆฉันน่ะมีความสุขเวลาฉันทำอะไรนะคะอ่ะก็หาตรงนั้นเวลาเราแบบทำงานเสร็จหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกเจอช่วงเวลาเครียดนะคะเอ่อแล้วกิ่งฟ้าจะบอกว่าเดือนนี้เป็นดวงที่คุณน่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคน คอยช่วยเหลือ และรวมถึงคุณเองจะได้ในสิ่งที่อะไรที่มันเป็นของคุณคุณก็จะได้มันมาและช่วงนี้คุณจะมีฝีมือมากมันอาจจะมีคนมาว่าจ้างงานคุณเยอะหรือว่าอาจจะมามอบหมายงานให้กับคุณคนไว้ใจในการทำงานของคุณหรือว่าคุณเองอาจจะ มีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีการปัดเป่าและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าโอ้ที่ผ่านมาฉันทำอะไรบางอย่างที่มันมันมันเฟลมันล้มเหลวแต่ตอนเนี้ยมันมันมันเหมือนมีโอกาสหมุนกลับเข้ามาหาคุณมาให้คุณเริ่มต้นทำใหม่แล้วก็อย่าไปท้อกับมันล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆสู้นะคะแล้วก็รวมถึงคุณเองอะค่ะมีโอกาสที่อ่าจะมีคน อาจจะดึงตัวคุณไปทำงานก็ได้หรือว่าชักชวนคุณไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ขอให้คุณดูดีๆเนี่ยว่าเป็นงานที่ไว้ใจได้ไหมแต่ถ้าบางคนอาจจะชักชวนไปทำงานที่แบบว่า ทำงานที่มันเหมือนมีความมั่นคงหรืองานที่ดีหรือเราพิจารณาแล้วมันโอเคก็คือไปทำได้นะคะก็คืออยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะรวมถึงช่วงนี้เนี่ยคุณน่าจะได้แสดงความสามารถของคุณได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น อ่ะกิ่งฟ้ามองว่า คุณมีความเก่งมีความฉลาดหรือว่ามันมีมุมบางมุมที่เรารู้สึกว่า เอ่อเราทำแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วฉันชอบอะไรหรือว่าฉันเก่งในด้านไหนหรือว่าฉันจะรู้ว่าฉันแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้คุณจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะเหมือนเราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆถือว่าพลังงานขึ้นไปในทางที่ดีมากนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาแค่ไหนกิ่งฟ้ามองว่าตัวคุณลึกๆอ่ะในเดือนนี้คุณจะกล้ากล้าที่จะแบบก้าวกระโดดไปเรื่อยๆกล้าที่จะก้าวไปไม่ว่าจะเจอขวากหนามหรือทางขรุขระหรือทางเรียบก็ตามแต่ฉันสามารถที่จะไปต่อได้กิ่งฟ้าถือว่าคุณเก่งมากๆเป็นกำลังใจให้คุณนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเดินทางเยอะก็ได้ หรือการไม่อยู่ติดกับที่ หรืออาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่ หรืออาชีพที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ ความทันสมัยต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีก้าวกระโดดมากๆ ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าพยายามสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ มีโอกาสที่จะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น หรือมีชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้เรื่องการทำงานของคุณโอเคมาก แต่อาจจะมีเรื่องเครียดจริงๆ มันมีเรื่องที่มันอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำจริงๆนะคะ การทำงานบางทีปัญหามันไม่ใช่แค่เนื้องาน บางทีรู้สึกว่ามีปัญหากับคน เราอาจจะรู้สึกลำบากใจในการทำงาน แต่สุดท้ายไม่ว่าเราทำงานอะไรก็ตามแต่เราเจอปัญหาแน่นอน ให้คิดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณเจอปัญหาคนเดียว กิ่งฟ้ายังเจอทุกคนยังเจอ กิ่งฟ้าทำงานคนเดียวยังก็ต้องเจอเลยบางทีนะ เปรียบเปรยให้ฟัง แต่บางคนทำงานกับหลากหลายคนก็จะเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกอย่างทุกคนมีปัญหาทุกรูปแบบอยู่แล้วนะคะ แต่แค่ว่าปัญหาตรงนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้แน่นอน และอย่าเอาเป็นปัญหามาเป็นแบบจุดที่แบบจุดใหญ่อะทำให้เราไม่มีความสุขไม่เอานะคะ คือให้ปล่อยวางให้ได้ อาจจะพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มปล่อยวางจะจะยากยิ่งกว่ากิ่งฟ้าถึงบอกว่าถ้าเราเลิกในการทำงานและอ่ะเราอาจจะแบบไปหาเวลาไปผ่อนคลายต่างๆนี่มันจะช่วยได้เยอะ บางคนอยู่กับหมาแมวก็ผ่อนคลายอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วรวมถึงช่วงนี้เนี่ยเอ่อใครจะทำงานอะไรที่อาจจะอยากจะเรียนภาษาเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ ดีมากๆ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณจะกอบโกยความรู้ มีการพัฒนาในเรื่องการทำงานได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงมีคนสนับสนุนคุณดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมถึงช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเอ่อมันทุกอย่างมันจะเข้าแก๊ปได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ มีคอยสนับสนุน มีคนแบบ ถึงแม้เราจะเจออุปสรรคปัญหา แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ มันมีคนคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอจริงๆ แล้วมันดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงไพ่ขึ้นคำว่าถ่ายทอดวิชา คุณอาจจะได้เรียนรู้วิชาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในเรื่องการทำงาน หรือคุณเองอาจจะแปลว่าต้องไปช่วยเหลือคนอื่น แต่การช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าดีถูกใจ กิ่งฟ้ามองว่าทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น ทุกอย่างมันกำลังจะพัฒนาขึ้น แค่จิตใจนิดหน่อยที่มันอยู่ภายใต้ความรู้สึกของตัวเรา ให้มันสลัดออกไปให้ได้นะคะ แต่นอกนั้นเนี่ยเรื่องการทำงานของคุณค่อนข้างดี มีโอกาสใหม่ๆที่จะยื่นเข้ามาหาตัวคุณ แล้วก็รวมถึงคุณจะมีแบบมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิม กิ่งฟ้ามองว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ เรื่องการทำงานของคุณ ถือว่าใช้ได้มาก อ่ะ เรามาดูเรื่องการเรียนต่อเนื่องเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนในกรณีบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันสอบผ่าน ฉันไม่สอบไม่ผ่าน ฉันทำไม่ได้ ฉันเฟลมา แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนในชีวิตอ่ะ ก็อาจจะเคยสอบตกเฟลบ้างนะคะ แต่อย่าเอามาเป็นแบบปัจจัยที่แบบอุ๊ยจะทำให้เราไม่กล้าก้าวออกไปเลย ก็ไม่ใช่ ทุกคนเคยแบบเฟลทำไม่ได้หมดละค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเอ่อขอให้พยายามอีกนิดนึงนะคะ ทำอีกนิดนึงเท่านั้นเอง แต่อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไป ก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จในอนาคต หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าต้องไปเรียนเสริมเรียนเพิ่ม ตั้งใจขึ้นอีกนิดหน่อย ก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงเนี้ยเรื่องอุปสรรคของคุณอีกหนึ่งอย่าง คือบางทีบางคนอาจจะเป็นความขี้เกียจ เป็นความที่รู้สึกว่า เออฉันกลัวทำไม่ได้หรือเป็นความวิตกจริตอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือจริงๆหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วยตัวเองให้เราเองก้าวไปข้างหน้าได้โดยการแบบ อ่าไปให้คนนู้นช่วยสอนอ่าขอคำแนะนำขอกำลังใจจากคนอื่นหรือว่าอาจจะเอ่อขอให้เพื่อนช่วยติวให้หน่อยหรือเราไปติวเพิ่มหรือไปเรียนเสริมเรียนเพิ่ม ต้องหาทางแก้ไขปัญหาแต่กิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนเป้าหมายในเรื่องการเรียนเป็นอย่างอื่นก็ได้บางคนอาจจะแบบเมื่อก่อนอยากจะไปเมืองนอกตอนนี้ฉันยังไม่อยากไปแล้วมันจะมีเป้าหมายใหม่ในเรื่องการเรียนการศึกษาของคุณหรือบางคนบอกว่าเออฉันอยากเรียนคณะนี้แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจฉันอยากเรียนคณะหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นได้หมดมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการซิ่วหรือมีการแบบรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ก็เป็นได้นะคะมันเป็นเรื่องแบบเหมือนเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างดีนะชาวราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณเองอะค่ะจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างโอเค นะคะแต่การเงินของคุณอาจจะมีแบบเข้ามาแล้วออกไปเยอะใช้เงินเก่งบางคนอาจจะ ซี เอฟ เก่งบางคนอาจจะแปลว่าใช้ไปกับเรื่องการทำสวยทำหล่อหรือว่าการทำให้ตัวเองดูดีหรือว่าซื้อข้าวของอะไรที่เป็นกิเลสนิดหนึ่งหรือถ้าบางคนเสียเงินไปกับเรื่องการเล่าเรียนต่างๆเพื่อต่อยอดอนาคตของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นการเรียนเพื่อทำงานเรียนเพื่อแบบเข้ามหาลัยหรือเรียนเพื่อจะเพิ่มอะไรบางอย่างในตัวเราอ่ะอ่าเรียนเพื่อไปสอบอะไรเงี้ยเป็นแบบได้หมดเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องถ้าเสียไปกับเรื่องแบบอะไรที่มันเป็นประโยชน์ในอนาคตกิ่งฟ้ามองว่าเสียไปเถอะแต่ถ้าช่วงนี้อะไรที่มันเป็นที่กิเลสอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีเสมอไปก็ได้ละมันหน่อยนะคะไม่ฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่คุณหามาได้มันไปหมดเลยนะ <laughs> หาได้เก่งแต่แบบเก็บเงินไม่อยู่เลยอะค่ะช่วงนี้ฉะนั้นถ้าเราฟังแบบนี้แล้วต้องอยู่เหนือดวงไม่ไปตามดวงนะคะไม่ต้องไปกลัวนะหุ้ยแต่แล้วฉันเงินจะรั่วไหลมันรั่วไหลเพราะตัวคุณเองนะคะหรือบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่ามีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าวู่วามอยากจ่ายออกไปเรามาระวังเรื่องความวู่วามความใจร้อนการตัดสินใจแบบที่แบบรวดเร็วเกินไปโดยแบบยังไม่ได้ไต่ตรองดีๆหรือไม่ได้ไต่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องการใช้ตังค์อันนี้คือเขาเตือนขึ้นมาเลยนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นความว่าความใจร้อนธาตุไฟมันมาเลยแล้วไพ่ขึ้นไม่มีสมาธิฉะนั้นมีสติเยอะๆในการที่จะควักหรือโอนเงินออกจากกระเป๋านะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าบางทีถ้าจะเป็นการเหมือนไม่เชิงแก้เคล็ดเป็นการเสริมละกันนะคะอันนี้กิ่งฟ้าปกติจะพูดแบบว่าทำบุญตอนท้ายเลยใช่ไหมคะแต่เนี่ยคือไพ่ขึ้นมาสิริมงคลคือถ้าสมมติว่าที่ไหนมีงานที่เป็นงานมงคลเราไปช่วยงานมงคลหรือไปร่วมไปร่วม ไปร่วมก็ได้นะคะหรือว่าไปร่วมการร่วมบุญหรือไปร่วมในพิธีแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองไปบ้างอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเหมือนสมมติพระบวชใหม่เป็นต้นหรือเณรบวชใหม่หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนงานสิริมงคลทุกชนิดอะค่ะที่เรียกว่าเป็นงานมงคลที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้จริงๆงานมงคลสามารถเป็น ที่แบบอยู่ในวัดหรือเป็นงานมงคลช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นได้หมดเลยนะคะเหมือนเป็นการร่วมบุญไปจะช่วยเหลือต่างๆถ้าจะหมดเงินบางทีอาจจะหมดไปกันนิดนึงกับการทำบุญมันจะดีกว่านะคะอ่าแล้วก็มันจะทำให้เรามีสติในการใช้ตังค์มากขึ้นไม่นั้นบางทีเก็บเงินไม่อยู่มีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะจริงๆมันเป็นแบบกิเลสล้วนๆเหมือนกันหรือบางคนอาจจะเสียไปกับเรื่องสุขภาพบางคนบอกอาจารย์คะหนูเข้า แบบกายภาพนวดบ่อยมากค่ะเป็นออฟฟิศซินโดรมอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังอาจจะเสียไปกับตรงนี้เยอะก็ได้แต่ถ้าเรามองว่ามันเสียไปกับสิ่งที่จำเป็นกิ่งฟ้ามองโอเคแต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นตัดไปเลยค่ะไม่จำเป็นนะคะ <laughs> อย่าไปเสียมันถัดไปเรื่องความรักคนโสดสนิทค่ะ คนโสดสนิทเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ดวงของคุณมีคนเข้ามาค่ะเพราะว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์อ่ะตั้งแต่ต้นจะมีคนเข้ามาแน่นอนมีคนเข้ามาเลยแหละนะคะแต่ถามว่าได้ไปต่อไหมอีกเรื่องนึงอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือคนคนนี้จะเข้ามาดูแลหัวใจของคุณได้ดีมากๆแต่คุณก็ต้องพิจารณาต่อว่าโอเคหรือไม่โอเคแต่มีโอกาสเข้ามาสูงมากๆมีโอกาสเจอคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณแล้วต่างคนต่างเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะแต่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณทั้งสองคนเอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะมีใครสักคนอย่างสูงมากๆมีคนให้ความสนใจคุณแน่นอนค่ะมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะถือว่าเป็นข่าวดีนะเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนถ้าในกรณีคนที่คุณคุยอยู่คุยกันมาสักระยะหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนที่เคยคุยเก่าๆมีโอกาสพัฒนากันสูงคือหมายถึงว่าต่างคนต่างรู้นิสัยกันในระดับหนึ่งแล้วมีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟนกันหรือพัฒนาต่อแต่ถ้าเพิ่งรู้จักกันค่อยๆคุยกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นเห็นแบบเหมือนต่างคนต่างเห็นธาตุแท้กันนิดนึงมันจะเห็นในระยะเวลาอันสั้นนะคะฉะนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนากันต่อนะคะถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนค่ะเป็นยังไงบ้างคนที่มีแฟนนะคะช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการแบบทะเลาะกันเนี่ยคือถ้าสังเกตมีอ่ามีพระพิฆเนศกับองค์ยักษ์นะคะคือเหมือนเป็นว่า <laughs> ไม่ยอมกันไม่ยอมกันเลยนะคะคุณทั้งสองถ้าสมมติคุณทั้งสองไม่ยอมกันเลยมัวแต่ทะเลาะกันมีโอกาสถึงขั้นเลิกลานี่พูดไว้เลยนะมันอยู่ที่คุณทั้งสองคนนะถ้าคุณไม่ยอมที่จะให้อภัยกันไม่ยอมที่จะลดอารมณ์ลงมีปัญหาแน่นอนมีปัญหาแน่นอนนี่คือไปจากกันเลยแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีสติอ๋อเราฟังคำทำนายของกิ่งฟ้าแล้วเอาไปอยู่เหนือดวงไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราจะมีสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้นกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสมีทางแก้ไขอยู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คนที่แต่งงานค่อนข้างมั่นคงค่อนข้างไปโฟกัสในเรื่องการทำหากินการสร้างอนาคตมากกว่าอ่ะเรามาระวังเรื่องความหวานที่มันลดน้อยลงนะคะฉะนั้นพยายามกระชับความหวานกันนิดนึงทำมาหากินแล้วแล้วก็มีเวลาแบบดินเนอร์หรือคุยกันบ้างนะคะมันก็จะดีนะไม่เจ็บไม่มีปัญหาถึงขั้นเลิกลาค่ะไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเรื่องสุขภาพค่ะเรามาระวังเรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบระวังนิดนึงในช่วงนี้อาหารท้องพวกท้องร่วงท้องเสียหรือเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารอาจจะเป็นกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยพวกนี้เรามาระวังมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องถ้าใครกำลังป่วยอยู่และเป็นโรคที่พอรักษาหายได้กิ่งฟ้ามองว่าอาการจะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะ น้ำหนักอาจจะขึ้นนิดนึงในช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้อาหารการกินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆเขาเรียกว่ากินดีอยู่ดีนะคะคนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะคะแต่ก็ควบคุมน้ำหนักกิ่งฟ้าก็เหมือนเตือนตัวเองพูดแล้วก็เตือนตัวเองควบคุมน้ำหนักด้วยนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้ทำงานหนักนะคะระวังออฟฟิศซินโดรมอะไรที่มันโรคเกี่ยวกับเรื่องการทำงานทำงานมากเกินไปเครียดไมเกรนหรือว่าสภาพอากาศต่างๆเรามาระวังเป็นโรคทั่วๆไปที่ยังพอที่จะแก้ไขได้นะคะส่วนเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าได้บอกแต่ต้นแล้วเรื่องแบบไปร่วมงานในสิริมงคลต่างๆแล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ทำบุญเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอพูดเสริมเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเงินเป็นทองเนี่ยถ้าคุณสังเกตเป็นดอกบัวเห็นไหมคือการถวายดอกไม้ให้กับพระก็ได้พระนะคะหนึ่งพระในบ้านคือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ อ่าหรืออาจจะเป็นพ่อเป็นใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราพองคนพ่อแม่บุญธรรมพี่ปานาอาปุยตายายได้หมดเลยนะคะหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะคะอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านแล้วก็เป็นไปได้ก็คือเปลี่ยนน้ำพระบางคนมีหิ้งพระต่างๆเปลี่ยนน้ำพระทุกๆวันจะยิ่งดีนะคะแต่ถ้าในกรณีเป็นไปได้ก็คือถวายดอกไม้ดอกบัวอะไรเงี้ยให้กับพระหรือพระสงฆ์ก็ได้เป็นได้หมดเลยแล้วก็ทานมังสวิรัติทุกวันพระนะคะย้ำว่าทุกวันพระนะวันพระมีสี่วันต่อเดือนนะคะหรือว่าเพิ่มเติมสามารถเพิ่มได้ก็คือทานทุกวันเกิดของคุณอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ด้วยเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์ด้วยแต่จริงๆยึดวันพระก่อนนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณเองอะค่ะพยายามสวดมนต์บ่อยๆคือเรียกว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วก็นั่งนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละประมาณสักห้านาทีต่อวันจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้จะยิ่งดีสำหรับตัวคุณแล้วหมั่นแผ่เมตตาหมั่นหมั่นอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้กับคนที่มีพระคุณแล้วก็รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแล้วก็พยายามปล่อยวางจิตค่ะคือถ้าสมมติเรามัวแต่ถือมันเอาไว้มันมันทำให้เราทุกข์ใจเราก็รู้มันอาจจะยากในการปล่อยวางจริงๆนะในบางเรื่องแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าอะไรที่มันไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยมันให้ได้นะคะแล้วสุดท้ายแล้วว่าการปล่อยวางในบางเรื่องมันอาจจะทำให้เราใจมันเบาขึ้นมีความสุขขึ้นหรือลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิหรือทำให้ใจเราเบาได้ลองหากิจกรรมนั้นดูนะคะบางคนอาจจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายเป็นได้หมดหาเวของตัวเองให้เจอนะคะที่สำคัญนะคะบางทีการเครียดมากเกินไปไมเกรนถามหาได้หรือทำให้เราคิดวนไปไม่จบไม่สิ้นอันนี้คือกิ่งฟ้าเป็นห่วงและอยากให้เป็นกำลังใจให้กับคุณว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันมีทางแก้แล้วก็รวมถึง ทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าดีหรือไม่ดีมันถือว่าเป็นบทเรียนให้กับตัวเราได้เสมอนะคะขอให้มองว่าทุกๆปัญหาทุกคนมีหมดมันอาจจะมากหรือน้อยหรือปัญหาของเรามันอาจจะยิ่งใหญ่มากๆแต่คนอื่นมองเข้ามาคือปัญหาเล็กแต่สุดท้ายแล้วปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีเอาไว้ทุกข์นะคะถ้ามัวแต่ทุกข์มันไม่เกิดทางแก้แน่นอนนะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้ตัวคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณขอให้คุณมีความสุขทั้งกายและใจ มากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้สุดๆเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด LIKE กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ